สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมผ่าน YouTube และก็แฟนเพจครับ ผมยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญรุ่นใหม่นะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้ครับผม นี่เลย พยัคฆ์ มหาเฮง บารมี99นะครับ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ พยัคฆ์มหาเฮงบารมี99เหรียญรูปไข่นะครับ เป็นเหรียญรายการลุ้นเนื้อนะครับ ทีมงานผู้สร้างเสือขับดาบ1และ2นะครับ ก็ สร้างรุ่นนี้ขึ้นมาเป็นเหรียญรูปไข่สวยๆมาก คือดูจากรูปพวกนี้แล้วก็ดูจากเหรียญตัวอย่างสวยมาก วันนี้จะมาแกะลุ้นเนื้อกันสัก2รายการ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่ารูปลักษณะเหรียญเขาเป็นอย่างไร น่าเก็บสะสมแค่ไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เข้ามารับชมพร้อมกันครับผม มาเลยครับ มาครับผมมา เข้ามารับชมครับผมเข้ามาครับ วันนี้ผมได้มา5เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูสัก2เหรียญแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆครับ วันนี้ พระเข้ามาใหม่ก็เลยรีบแกะก่อนแล้วกันนะครับ มาเหรียญแรกครับผมมาดูเหรียญแรกก่อน แกะเลยครับ ก่อนดูแกะก็คือรุ่นนี้นะครับ กล่องจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ ซีลดีอยู่แล้วครับ เจ้านี้ครับนะครับเขาจะทำเป็นแบบ หัวเสือขับดาบนะครับ ซีลดีมากนะครับทำดีแพ็กเกจ ทำดีซีลดีครับ ทุกชุดครับเขาจะทำคล้ายกันนะครับ งานค่อนข้างจะเนียบครับ ตั้งแต่ รายละเอียดการแพ็คเลยนะครับ แล้วก็กล่องเหมือนกันครับ สายนี้ของเขานี่คมจัดเลยแหละครับ นะครับ หน้ากล่องนะครับเป็นเหรียญรูปไข่พยัคฆ์มหาเฮงนะครับบารมี99มาดูเนื้อกันครับ มาแล้ว มาแล้วครับผมรายการนี้ครับเป็นรายการที่ 48 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูครับผม เนื้อทองแดงมันปูสร้าง500เหรียญครับ ลงยาจีวรลงยาขอบขาว เลขโค้ดครับ2237ครับ สวยคลาสสิกครับทองแดงนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับใครชอบทองแดง คลาสสิกต้องเหรียญนี้เลยครับ ไปกันอีกสักเหรียญหนึ่งครับเป็นตัวอย่างหนึ่งเหรียญแล้วนะครับ เป็นอีกสักเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกสักเหรียญนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะมีเข้ามาใหม่แล้วก็มาดู เพิ่มเติมนะครับเหรียญนี้ครับ แกะเลยครับซีนนี้ครับ มาครับ ไปเร็วๆเลย มาครับมาลุ้นเนื้อกัน มาลุ้นเนื้อกันเนื้ออะไรได้หมดครับแกให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ฟับ อันนี้น่าจะเป็นรายการที่22ครับ รายการนี้เป็นเนื้อสัตตะหน้ากากชนวนลุงครับหน้ากากชนวนลุงไม่ต้องลุ้นแล้วครับหน้ากากชนวนลุง สองรายการคลาสสิกทุกเหรียญครับ เป็นไงล่ะครับ สวยสวยไหมสวยไหม นะครับเลขโค้ดครับ1อะไรเอ่ย1เอ้ยขออภัยครับ3 349ครับ349รายการที่22นะครับ สตาหน้ากากชนวนลุงสร้าง500เหรียญครับ โอ้ยหน้ากากสวยมากครับ นี่ครับวันนี้ผมแกะมาได้สองรายการ2เนื้อแบบนี้สวยมากครับ เหลืออีก3ลุ้นนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับสรุปนะครับวันนี้ผมแกะมาได้2รายการ2เนื้อนี้ อีก3ลุ้นยังไม่แกะนะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามทางไลน์ครับเพื่อนๆทางไลน์นะครับ แล้วเราก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ แบ่งปันนะครับประมูลนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์เหรียญ เกจิอาจารย์หลายๆรุ่นนะครับ ทุกค่ำคืนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ